จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นเมืองโบราณที่พบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มีอายุไม่ต่ำกว่า 3,000 ปี เดิมมีชื่อว่าทวาราวดีศรีสุพรรณภูมิ หรือพันธุมบุรี ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี เมืองสุพรรณบุรีถือเป็นเมืองหน้าด่าน และเมืองอู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญ ที่ต้องผ่านศึกสงครามมาหลายต่อหลายครั้ง จึงทำให้สภาพเมืองและโบราณสถานที่สำคัญถูกทำลายกลายเป็นซากปรักหักพัง จนกระทั่งสมัยรัตนโกสินทร์ช่วงรัชกาลที่ 6 เมืองสุพรรณบุรีจึงได้รับการฟื้นฟูขึ้นใหม่ โดยตั้งอยู่บนฝั่งตะวันออกของแม่น้ำท่าจีนตราบจนทุกวันนี้ จนมีคำขวัญว่า สุพรรณบุรีเป็นเมืองยุทธหัตถี วรรณคดีขึ้นชื่อ เลื่องลือพระเครื่อง รุ่งเรืองเกษตรกรรม สูงล้ำประวัติศาสตร์ แหล่งปราชญ์ศิลปิน ภาษาถิ่นชวนฟัง ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ได้มีการค้นพบโบราณวัตถุ โบราณสถานเป็นจำนวนมาก รวมทั้งพระเครื่อง ซึ่งถูกจัดสร้างขึ้นหลากยุคหลายสมัย และที่อำเภออู่ทอง ตามแนวเขาลูกย่อมๆ ตลอดแนวตั้งแต่ที่ว่าการอำเภออู่ทอง ขึ้นไปทางเหนือจรดอำเภอดอนเจดี ได้มีการขุดค้นพบพระถ้ำเสือ ซึ่งเป็นพระเครื่องเนื้อดินเผาซึ่งมีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง มีพุทธลักษณะและความงดงามตามยุคสมัยทวาราวดี ซึ่งมีอายุไม่ต่ำกว่าพันปี ที่เขาดีสลัก หมู่ที่ 5 ตำบลดอนคา อยู่ที่เหนือที่ว่าการอำเภออู่ทองประมาณ 10 กิโลเมตร ได้มีการค้นพบพระถ้ำเสือหลายครั้งหลายหน และมีการค้นพบรอยพระพุทธบาทจำลอง ซึ่งเป็นรอยพระพุทธบาทข้างซ้าย อันเป็นศิลปะสมัยทวาราวดี มีมงคล108ประการครบถ้วน ลวดลายงดงามผิดกับรอยพระพุทธบาททุกๆองค์ที่มีในประเทศไทย ที่มีลายกระหนกก้านขดบนนิ้วพระบาท อันเป็นลวดลายของศิลปะสมัยทวาราวดี ทำให้สันนิษฐานได้ว่า ในอดีตที่วัดเขาดีสลัก น่าจะเป็นชุมชนใหญ่ของอาณาบริเวณนี้ จึงมีพลังมวลชนให้สามารถสร้างพระพุทธบาทจำลองขึ้นมาได้ พร้อมทั้งสร้างพระถ้ำเสือประจุไว้ตามสถานที่ต่างๆ รวมทั้งภูเขาดีสลักไม่น้อยกว่า 2-3 ถ้ำ
คือหลักฐานที่สำคัญนะของวัดเขาดีสลักนี่ก็คือรอยพุทธบาทนะฮะ ที่พบเนี่ยซึ่งพบที่เดียวนะในจังหวัดชลบุรีวัดอื่นก็ไม่พบ พบที่นี่ที่เดียวแล้วพบมานานแล้วด้วยท่านมหาถึงได้ให้ทางกรมศิลปากรมานำไปตรวจสอบเลยนะไปตรวจสอบตั้งตรวจสอบจนยืนยันชี้ชัดว่าเป็นยุคทวารวดีเลย นะอันนี้เป็นการรอยพุทธบาทในยืนยันอย่างดีเลยว่า วัดเขาดีสลักเนี่ยนะฮะเป็นวัดที่เก่าแก่ นะฮะพันปีอ่ะ
ผู้ที่จัดสร้างพระถ้ำเสือกรุวัดเขาดีสลัก สันนิษฐานว่าเป็นพระภิกษุฝ่ายอรัญญวาสี ถือการธุดงควัตรตามป่าเขาลำเนาไพร เพื่อปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน แสวงหาโมกขสะแห่งความหลุดพ้น โดยสร้างพระปฏิมากรองค์น้อยเป็นพุทธบูชา อุทิศแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสรณะ อันเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนา
ผู้สร้างเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่ามีการมาสร้างรอยพุทธบาทที่นี่ ฮะก็เลยอยู่ที่นี่นานก็เลยทำไปเรื่อยๆภาวนากดพิมพ์ไปเรื่อยๆตามที่เราได้แม่พิมพ์มานะฮะทำให้ปริมาณพระเนี่ยมีจำนวนมากแล้วเอาไปเก็บไว้ตามจุดต่างๆบริเวณเขาดีสลักเนี่ย จากคำพูดของนายสมานเนี่ยถึง4จุดด้วยกัน นะครับซึ่งแต่ละจุดเนี่ยผมไปพิสูจน์ทราบด้วยตนเองมาหมดแล้ว นะครับแล้วถามว่าในความรู้สึกเราเป็นตำรวจเนี่ยเราพิสูจน์ทราบอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องมีเหตุมีผล นะต้องมีที่มาที่ไปแล้วตอบสังคมได้ชัดเจนเพราะฉะนั้นผมไปพิสูจน์ทราบด้วยตัวเองหมดแล้วแล้วทุกจุดที่นายสมานพาไปเนี่ยเป็นไปได้หมด
ผมก็ขึ้นไปกับท่านแต่ว่าขึ้นด้วยความลำบากมากเนื่องจากว่าฝนตกแล้วมันทางมันลื่นทางมันชัน ขึ้นเป็นคล้ายๆเป็นภูเขา นะแต่เป็นภูเขาดินมีหินปนอยู่บ้างก็ไปเจอบ่อที่เขาขุดค้างไว้ โดยที่ว่า ซากอะไรไม่มีแล้ว ท่านผู้การก็เคลียร์ไปเคลียร์มาก็เจอมา 3-4 องค์ ผมตอนหลังผมก็มาเจอบ้าง ท่านได้อธิษฐานอยู่ผมก็ไม่เห็นก็ท่านอธิษฐานว่าท่านได้อธิษฐาน บอกว่าถ้าเป็นของจริงก็ขอได้พบคนที่ขึ้นไปประมาณ 7-8 คนเนี่ยก็ได้ทุกคนฮะ หลังจากท่านผู้การได้อธิษฐานแล้วก็ทุกคนก็ได้หมด
พระถ้ำเสือกรุวัดเขาดีสลัก แต่กรุครั้งแรกเมื่อชาวบ้านเข้าไปหามูลค้างคาวตามถ้ำต่างๆตามแนวเขา จึงได้พบพระพิมพ์ดินเผาขนาดเล็กนี้ รวมทั้งปรากฏการพังทลายของเจดีย์ และบริเวณที่พบรอยพระพุทธบาท ซึ่งพระถ้ำเสือที่พบทั้งหมดมีอยู่5ขนาดคือ จิ๋ว ต้อ เล็ก กลาง ใหญ่ โดยแต่ละพิมพ์จะทรงแสดงถึงความรู้สึกต่างๆของพระพุทธเจ้า ที่อยู่ในสภาวะจิตของการต่อสู้กับพญามาร จวบจนกระทั่งทรงมีชัยชนะ ซึ่งอากัปกิริยาเช่นนี้ จะศึกษาได้จากพระพักตร์ของพระถ้ำเสืออย่างเดียวเท่านั้น นับเป็นความพยายามอย่างยิ่งของผู้จัดสร้าง
ก็พ่อเล่าให้ฟังว่าพระถ้ำเสือข้างบนมีเมื่อก่อนเขาเรียกว่าพระไอ้ พระลำพูนดำลำพูนแดงครับยังไม่มีชื่อเสียงอะไร เขาก็เล่าหรือว่าดีแท้ พ่อเล่าให้ฟัง พระกูเนี่ยดี เมื่อก่อนมันไม่สู้อย่างนี้เราตอนผมเป็นนักเรียนนะ แต่ไม่ใช่หินแบบนี้ประดับมันเป็นหินแบบนี้ มันจะเป็นหินแบบนี้ เนี่ยนี่ยังเลือซากเนี่ย เขาจะเลี้ยงไว้เลย ปูเขาจะสร้างให้เลี้ยงเอาไว้ คุณดินจากในถ้ำคุณพระติดมาด้วยในถ้ำ มาเลี้ยงไว้อย่างนี้ พอเป็นนักเรียนก็วิ่งมาเปิดปั๊บ ได้พอแล้วองค์ไปแล้วไอติมแล้วพระในถ้ำมาเยอะ เนี่ยก็ขุดมาจากโน้นแล้วก็ลามเรื่อยลงไปก็มีพระก็ขุดเรื่อยไปก็มีพระ จนไม่มีอากาศเราถึงแล้วขุด ถ้ำนี้ชื่อถ้ำละมุดก็มีพระถ้ำเสือขุดกันออกมาตรงนู้นขุดมาเรื่อยมา ครับ แล้วก็มาขุดอย่างเนี้ยถ้ำกระดูกเมื่อก่อนก็กระดูกศพก็จะไว้ทางนี้ เนี่ยก็ขุดพระ เนี่ย มีแต่พระถ้ำเสือนั้นเลย ก็ขุดกระใหญ่พานมาขุดใหญ่ทางตำบลไปให้มืดหมดคน เนี่ยขุดมาทางนั้นอ่ะ นี่เนี่ยก็เคยเข้าไปขุดในเนี้ยกว้างข้างในนะกว้างเยอะมากครับมันมีทั่วไปเลยครับ เนี่ยก็จะปนกับดินเนี่ยพระ จะปนอยู่กับดิน เนี่ย คนดินอย่างนี้เป็นร่อนห้าพระนี่นู่น เพราะมันมีแต่พระเล็กๆก็มีพระขนาดนี้ โอ้นิดๆ เขามาร่อนกันนี่ ขุดไม่กี่เดือนก็หมดเหมือนกันเนี่ย ขึ้นไปขุดกันนู่นที่มณฑป จุดนี้เป็นจุดที่สร้างนะที่มาขุดพระถ้ำเสือ ก็ปนอยู่ใต้นี่ก็มีถ้ำเสือนะวางปนอยู่ถ้ำเสือเนี่ย ยกกันไปยกกันมาก็ไม่ยักกะหัก <laughs> ทนทานเหลือเกินล้มแล้วกองมาแล้วกองเลี้ยราดหมดแล้วอิฐพังหมดไม่เรียบร้อยแบบนี้มันจะพังหมดระเนระนาดหมด ก็รื้อกันก็เจอพระถ้ำเสือ เป็นแหล่งสุดท้ายหมด ก็เยอะคนนู้นได้คนนี้ได้ พาไปค่ายให้เซียน เนี่ยกุสุดท้ายของถ้ำเสือมาหมดที่นี่ไปเข้าดีสลัก สี่กุนะถ้ำละมุดทีแรก ขุดพอถ้ำละมุดขุดหมดลามขึ้นไปไอ้ถ้ำประทูล ลามถ้ำประทูลหมดขึ้นมาขุดที่มณฑปที่รอยพระบาท พอพระบาทหมดลามมานี่แหล่งสุดท้ายหมดแล้ว
ต่อมามีผู้มีจิตศรัทธาจะมอบพระถ้ำเสือกรุวัดเขาดีสลัก ให้คณะกรรมการพัฒนาวัดเขาดีสลัก เพื่อนำออกจำหน่ายเป็นทุนดำเนินการพัฒนาวัด พณท่านบรรหารศิลปอาชา อดีตนายกรัฐมนตรี จึงได้สั่งการให้มีการพิสูจน์หาความจริงของพระถ้ำเสือกรุวัดเขาดีสลัก ที่มีผู้นำมามอบให้ เกรงว่าจะเป็นการหลอกลวงประชาชน โดยคณะกรรมการชุดพิสูจน์ประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิในด้านต่างๆที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันพิจารณาหาความจริง จนในที่สุดก็ได้รับการยืนยันว่า พระถ้ำเสือกรุวัดเขาดีสลัก เป็นพระเก่าจริง โดยมีศิลปะทวารวดีอย่างชัดแจ้ง ดังนั้นข้อสงสัยทั้งหมดจึงยุติลงอย่างเป็นทางการ
คือท่านบรรหาร ท่านก็ มีเจตนาดีในการที่จะทนุบำรุงทางเขาดีสลัก แล้วก็มุ่งมั่นที่จะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย สร้างอะไรมณฑป แล้วก็ปรับปรุงบูรณะอะไรต่ออะไรข้างบนเนี่ยนะรวมทั้งทางขึ้นทางลงด้วย ทีนี้ก็ ในการเนี่ยก็ต้องใช้ทุนเยอะ ทุนส่วนหนึ่งก็แน่นอนก็มาจากทางราชการ คือเป็นเงินงบประมาณ นะแต่อีกส่วนหนึ่งก็มาจากผู้ที่บริจาค ลุงรัตน์ก็บอกว่าก็อยากจะมอบพระ ถ้ำเสือเขาดีสลักเนี่ย ให้กับทางคณะกรรมการเนี่ยจำนวนหนึ่ง เพื่อที่จะเอาไป จำหน่ายจ่ายบูชา เพื่อเอาเงินมาทำนุบำรุง มาพัฒนาเขาดีสลัก ท่านก็ให้มาจำนวนหนึ่งก็มีการโจมตีกันว่า เป็นพระปลอมพระเก๊อะไรต่ออะไรในที่ประชุมก็ได้คุยกันเรื่องนี้และที่สุดท่านบรรหารบอกว่าก็อยากจะขอให้ทางจังหวัดเนี่ยช่วย ในการที่จะตรวจสอบ ผมก็เลยสั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง ดูเหมือนจะมีศึกษาธิการจังหวัดเนี่ยเป็น เลขานุการที่ประชุม และเป็นเลขานุการของคณะกรรมการชุดนี้ด้วย แล้วผมก็เข้าประชุมด้วยตัวเอง ในการที่จะมอบหมายภารกิจในการตรวจสอบ คณะกรรมการชุดนี้ก็ได้ประชุมแล้วก็ได้มีการตรวจสอบกัน ที่ไปที่มาเนี่ย ในบุคคลซึ่งมีคุณวุฒิอยู่หลายๆด้านเนี่ยนะ คงจะสามารถให้คำยืนยันได้ นะให้คำยืนยันได้ และผมเองสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมก็มีความเชื่อมั่น เรื่องทั้งหมดเนี่ยผลของการตรวจสอบเนี่ยอยู่ที่ทาง ศึกษาธิการจังหวัด
และจากนั้นมา ประชาชนก็เริ่มมีความนิยมหาพระถ้ำเสือกรุวัดเขาดีสลักมาบูชากันมากขึ้น เนื่องมาจากพระพุทธคุณด้านแคล้วคลาด เมตตามหานิยม รวมทั้งความเก่าแก่ของพระ ทำให้เกิดความต้องการสูงจนเกิดการขัดแย้งขึ้นอีกครั้งว่า พระถ้ำเสือกรุวัดเขาดีสลักเป็นของจริงหรือไม่ จึงต้องมีกระบวนการทำความจริงให้ปรากฏขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
เนื่องจากว่าผมเนี่ยรับราชการนะครับอยู่ที่สุพรรณบุรีหลายปีตั้งแต่เป็นสารวัตรสืบสวนสอบสวนนะ ฮะแล้วพอในที่สุดปุ๊บเราก็สนใจนะผมสนใจมากเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย แล้วก็เป็นคนชอบพระเครื่องอยู่แล้ว แต่เมื่อได้ยินชื่อพระถ้ำเสือเนี่ย ทำให้ เรารู้สึกว่าตัวเราเนี้ยน่าจะ หามาคุ้มครองตนเองนะและเป็นคนมีนิสัยชอบบู๊ นะครับชอบบู๊ชอบสืบสวนจับกุมเองเพราะนั้นทำให้มาสนใจจริงจังหลายครั้งนะ ที่ต้องไปเจอกับเหตุร้ายต่างๆเหตุการณ์ซึ่งหน้า นะฮะมีการไปล้อมจับมีการยิงกันเสี่ยงภัยตลอดเลย นะเพราะนั้นการที่ออกไปในบางครั้งออกไปทำงานเนี่ยเราต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้คุ้มครองอย่างน้อยทำให้เราเกิดความมั่นใจ นะแต่ทุกครั้งที่ผมออกไปทำงานเนี่ยผมจะแขวนแต่พระถ้ำเสือ แล้วผมก็มั่นใจผมคิดจะตอบแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองผมนะฮะเพื่อให้สังคมได้รับรู้ว่าอันนี้คือพระแท้นะ ไม่ใช่เป็นไปตามอย่างที่คำพูดกัน นะครับสิ่งนี้คือสิ่งที่เราตั้งใจ เพราะนั้นในช่วง 5-6 ปี 7 ปีเนี่ย ผมพยายามหา นะฮะหลักฐานต่างๆนะครับเพื่อจะประกอบการ ทำความจริงให้ปรากฏ นะครับว่าพระเนี่ยเป็นพระแท้ นะครับแล้วเมื่อทำความจริงให้ปรากฏแล้วเนี่ย สิ่งที่เป็นที่เราได้มาหลักฐานทั้งหมดเนี่ยเช่นอะไรเช่นแม่พิมพ์ของพระซึ่งหายากมากเนี่ยนะแต่ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยผมก็จะมอบให้พิพิธภัณฑ์ นะครับ แล้วด้วยความสำนึกในบุญคุณของพระชุดนี้เนี่ย ที่ปกป้องคุ้มครองผมจนผ่านมีชีวิตรอดปลอดภัยมาจากการอยู่นราธิวาสเนี่ย ผมก็จะตั้งใจที่จะสร้างพระประธานพิมพ์ถ้ำเสือขึ้น นะครับที่วัดเขาดีสลัก สร้างพระประธานใหญ่พิมพ์ถ้ำเสือซึ่งคงต้อง ให้พี่น้องชาวสุพรรณอาจจะช่วยๆกันหลายๆคน ครับในการสร้างให้สำเร็จ นะเพราะที่นั่นจะถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดสุพรรณบุรีแล้ว
ผม หมายความว่าเล่นพระมานาน40
ฮะฮะฮะ
กว่าปี
ฮะฮะ
พอผ่านตาพับเดียวผมก็รู้
รู้ว่าไงอาจารย์
เพราะเนื้อผิวแห้ง
ฮะ
แล้วก็ คราบกรุยังมีอยู่
ฮะฮะ
เคยพิสูจน์กันนะเคยพิสูจน์กัน
เคยพิสูจน์ที่ไหนฮะอาจารย์
ที่ศาลากลางจังหวัดนะ
นะฮะ
ตอนนั้นก็พวกศิลปากรก็พงด้วย
ครับ
แล้ว ของศิลปากรด้วยเจ้าที่ศิลปากรด้วย
ทางจังหวัดเป็นคนสั่งตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจพิสูจน์ใช่ไหมครับ
ทาง ครับครับ เอ๊ะตอนผู้ว่าอะไร
ผู้ว่าวิพัฒน์
ผู้ว่าวิพัฒน์
ครับ แล้วตรวจพิสูจน์แล้วเป็นไงครับอาจารย์ในฐานะที่อาจารย์เป็นผู้ชำนาญคนหนึ่งแล้วก็เป็นกรรมการคนหนึ่งที่ร่วมตรวจพิสูจน์ตอนนั้น
ก็บอกว่าของแท้
ของแท้นะฮะเนี่ยแท้
เป็นของแท้
พระถ้ำเสือกรุวัดเขาดีสลัก จึงเป็นพระเครื่องที่บรรพชน ได้จัดสร้างไว้เพื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันล้ำค่า เป็นพระคู่บ้านคู่เมือง